ครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องอีสานเรื่อยเปื่อยอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้พา มาดูบรรยากาศ ของท้องทุ่งนะครับ ทุ่งหญ้า เห็นไหมครับ แล้วก็มี วัวนะครับ อันนี้ที่ผมอยู่ก็คือฟาร์มวัวนะครับ ฟาร์มวัวนมที่รีเบสบีนอร์เวย์นะครับทุกคน ว้าว นี่คือวัวที่ ผม จะเลี้ยงอยู่นะ มาเลี้ยง ให้อาหารมันนะครับนะ ว้าวบาย นี่นะครับ รั้วนี่จะกั้นไว้เนาะทุกคนเป็นรั้วไฟฟ้าเนาะ จะกั้นไว้ให้วัวเข้ามากินหญ้าแล้วก็จะขยับขยับไปเรื่อยนะครับวันละนิดวันละนิดเนาะทุกคนไม่ได้ปล่อยให้กินทีเดียวหมดนะครับนี่จะขยับขยับไป เห็นไหมครับก็จะกั้นไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะ มาเดินเล่นเนาะ วันนั้นน่ะวัวมันมาคลอดลูกนะครับ ตรงเนี้ยมันแอบออกมาตัวเดียวเนาะ อยู่แถวนี้ อ้าวต้องทางไหนครับมุดเลยครับ โอ้โอ้ไฟฟ้ามีเปล่าไม่รู้ วัวยืนมองครับวัวยืนมอง สงสัย อ๋อ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพา มาเดินเล่นเนาะ แถวๆนู้นแหละ ว่าจะไปขึ้นเขาลูกโน้นทุกคนนู่น ตรงโน้น ข้ามไปฝั่งโน้นจะเป็นทะเลนะครับทุกคนอาจจะเห็นบรรยากาศแบบนี้บ่อยละ เดี๋ยววันนี้ จะลองไปขึ้นตรงนี้เพราะว่ายังไม่เคยขึ้นนะครับ เคยเดินไปแต่ทางนี้ครับ ไปทางเนี้ยไปเนี้ยไปนู่นแล้ว แล้วก็เขาลูกนี้ลูกนี้ขึ้นมาหมดละ จะลองไปลูกนี้ว่าขึ้นขึ้นยังไงนะครับผมไม่เคยขึ้นนะผมไม่รู้จักทางขึ้นนะครับ <laughs> เขาขึ้นกันยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะลองไปปีนดู นี่นะครับ แล้วจะลองไปสำรวจดูแถวแถวโน้นว่า มันมีเห็ดหรือยังเห็ดมันขึ้นหรือยังนะ จะลองเดินไม่รู้จะเดินได้หรือเปล่านะครับ ทางนี้จะเละหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฝนมันตกนะทุกคน ไปดีไหมหนอ หรือจะเดินรอบทางเนี้ย กลัวไปแล้วมันเละครับ เดินไม่ได้เพราะว่าใส่ใส่รองเท้าก็ใส่รองเท้าลุยมาแหละฮะรองเท้าปีนปีนป่ายนี่แหละ แต่ไม่ขอไปดีกว่าเนาะเดินตามเรียบๆนี้ดีกว่า นี่นะครับบรรยากาศ ที่อยู่ที่นี่เนาะก็จะมีทานน้ำไหลแบบนี้นะครับ ไหลมันไหลมาจากภูเขานะครับภูเขาอยู่ด้านนี้เนาะน้ำจะไหลมาตามคลองมาอย่างเงี้ยแหละคลองเล็กๆ ไหลลงไปสู่ น้ำมันเนี่ยนะครับข้างหน้าเป็นเหมือนกับ มันจะเป็นอ่างน้ำอ่ะ นี่แหละครับ อยู่ด้านหน้าเนาะ นี่ก็คือ ม้วนหญ้านะครับ อันนี้คือหญ้ามันขึ้นรอบสองแล้ว รอบแรกคือตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ม้วนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเนี่ยทุกคน ม้วนเสร็จแล้ว พอหน้าหนาวเนาะเขาก็จะขนรวมกันไว้ที่ตรงนู้นตรงเอโรงวัวนะครับเนาะ เดี๋ยววันนี้พา มาเดิน บรรยากาศมันดีครับตอนนี้ก็คือ มันเป็น หน้าที่เข้ากับฤดู ใบไม้ร่วงแล้วนะครับ ฤดูร้อนคือหมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว บรรยากาศวันนี้ก็จะหายากหน่อยมันก็จะเริ่มแบบหนาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคน พอใบไม้ร่วงเสร็จก็จะเข้าหน้าหนาว หน้าหนาวนี่ก็ เอ่อ ดวงอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วครับ ประมาณถ้าหนาวจริงก็ เริ่มหนาวแบบห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยก็จะเริ่มมืดแล้วนะครับ มืด ตอนเช้าก็ สว่างช้าหน่อย เดี๋ยวต้องเก็บเกี่ยว บรรยากาศนะครับเนาะ เพราะว่า อีกไม่นานแล้วครับก็จะได้กลับแล้ว ก็จะไปประเทศไทยแล้วนะครับทุกคน เอาบรรยากาศสวยๆวิวสวยๆมาฝากทุกคนได้ดูกันนะครับ นกเป็ดน้ำก็มีนะครับเนี่ย นกเป็ดน้ำมันชอบมากินเนี่ยพวกหญ้า หญ้าพวกนี้แหละ ลงมาแล้วก็มันจะไปเล่นน้ำแถวนู้นนะครับ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวตัดภาพไปที่ตรงนู้นเลยครับ ปุ๊บตัดภาพมานะครับตอนนี้คือ เดินผ่านทุ่งหญ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เดินมาถึงทุ่งแล้วทุ่งกว้างแล้วนะครับตรงเนี้ย นี่ครับ เห็นไหมเขาจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ แต่ก่อนอื่น เรายังไม่ไปครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเสียงลม ดังหรือเปล่านะทุกคน เดินก่อนครับเดินสำรวจก่อน มีเห็ดหรือเปล่าแถวเนี้ย <laughs> มีเห็ดขึ้นหรือเปล่านะครับ เดินดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเขากัน โอ้ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ไม่ก็เห็นเลยนะทุกคนเนาะ ไม่รู้ว่าเห็ดมันขึ้นหรือยัง อู้ หาครับหาหา สอดสายสายตาหาเห็ดครับ นี่แหละครับเห็ดที่นี่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับทุกคนมันจะมันจะเป็นเห็ดเอ่อเห็ดผึ้งเหมือนบ้านเราเนี่ย แต่พวกพวกที่เป็นเห็ดคอนเทแลนที่เป็นสีเหลืองๆนี่คือมันยังไม่ขึ้นนะครับถ้าเห็ดพวกนั้นส่วนมากจะขึ้นตาม ริมๆแบบอยู่ใต้ต้นไม้ แต่ถ้าเป็นเห็ดผึ้งนี่จะขึ้นแบบนี้นะครับ หาครับหามองหาไม่เจอ ปกติมันจะเยอะนะครับทุกคน หรือว่ามันยังไม่ขึ้นก็ไม่รู้ ฝนเพิ่งตกเสร็จนะวันนั้นก็ร้อนร้อน โอ้ เจอแล้วครับเจอแล้ว ว้าว นี่ทุกคน โอ้ เจอแล้วหนึ่งดอกโอ้โห เบลอเลยครับ เก็บดีไหมเนี่ย เห็ดเนี่ย ดูก่อนนะว่ามีเยอะหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเห็ดเห็ดผึ้ง เบลอเลยครับ เห็นแต่บ้านเราหาเห็ดกันเนาะที่นี่ก็หาเห็ดเหมือนกันนะ เห็ดจะขึ้นแบบนี้นะทุกคน โอ้น่าจะเยอะอยู่นะครับเนี่ย นู่นทุ่งฝั่งโน้นมองไปเหมือนจะเห็นเลย โอ้ทะเลสวยงามสวยงามมากทุกคน ว้าว เป็นสีฟ้าเลยเนาะ ภูเขาตรงนู้นโอ้โหมีเมฆด้วยครบองค์ประกอบเลยครับ ทะเลภูเขา ท้องฟ้าโอ้ สวย สวยครับสวย เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งดอกละ ถ้ามันเยอะเดี๋ยวผมจะเก็บนะครับถ้าไม่เยอะจะไม่เก็บ เจอแล้วหนึ่งดอก หาก่อนหาก่อนทุกคน อ่ะเมื่อกี้เหมือนเจอเลย แสดงว่ามันขึ้นยังไม่เยอะครับ ต้องมาใหม่เนาะ โอ้ เดินหาก่อนครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับทุกคนโอ้ <laughs> ดู ดอกนี้ทุกคน แต่มันแก่แล้วเนาะมันเข้าแล้วโอ้โห <laughs> เบลอเบล่าเลยครับเนี่ยดูมือผม ว้าว โอ้โห ก็ไม่เอาแล้วครับอันนี้มันแก่แล้ว แล้วเดินหาใหม่ครับ โอ้ เนี่ย น่าจะใช่นะครับข้างหน้าเนี่ย แต่ผมเดินดูก่อน ทุกคนถ้าเสียงลมมันเข้าเสียงลมมันดังแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดทะเลเนาะ โอ้วิวสวยมากเลย เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศวิวให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ โอ้โอ้โห <laughs> ดู เอาไม่ได้แล้วครับพวกนี้มันมันแก่ชราแล้ว ดูแต่ละ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวดูดอกเนี้ย ขาเบลอป่ะป๊าดนี่ไงนี่ไงทุกคน โอ้ขาเบลอเลยเนี่ยขึ้นมาใหม่เนาะ โอ้โห สี่ห้าดอกก็อิ่มแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเดินดูก่อนนะ ว่ามันเยอะขนาดไหน มันเยอะถึงจะเก็บนะครับถ้ามันไม่เยอะไม่เก็บ ปกติมันจะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือไม่มีอ่ะ น้อยมันน้อยมากครับเนี่ย เดินเก็บเห็ด ดูโอ้โหขาอวบๆเลยเห็นไหมครับ ป๊าดเนี่ย ขาอวบๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บเลยครับ นี่อีกดอกนี่อีกดอก ว้าว โอ้เนี่ย โอ้ นี่ก็ใช่ครับเนี่ย โอ้โห เห็ดครับเห็ดหาเห็ดที่นอร์เวย์นะครับเนี่ย โอ้ เอาเมื่อกี้เจอนี่ไง อีกดอกหนึ่ง นี่ก็เพิ่งขึ้นสองเลยทุกคน โอ้ เนี่ย โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งนะ โอ้หาเห็ดหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เดินเลาะๆแถวนี้ก็มีนะ แต่ที่จริงมันเยอะกว่านี้มากนะครับเนี่ย ตอนนี้คือ มันน่าจะยังไม่ขึ้นหรือว่ามันขึ้นก็ยังไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกันทุกคน <laughs> โอ้ เดี๋ยวดูก่อน จะเก็บหรือไม่เก็บเดี๋ยว ดูก่อนอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะเดินมาอีกรอบหนึ่งนะ แต่ด้านบนยังยังไม่ได้ขึ้นไปนะครับด้านบน จะเดินดูบริเวณนี้ก่อนนะครับ ว่าบริเวณนี้มีหรือเปล่าเนาะ อือหือมันนี่เห็ดอะไรครับ อันนี้เห็ดอะไรวะ ไม่รู้จักครับ เห็ดอะไรหนอ โอ้ อันนี้ขึ้นกลางถนนเลยครับ <laughs> โอ้ มาเก็บบรรยากาศให้คนได้ดูกันนะครับ โอ้โห เห็ดครับเห็ด ยังไม่ได้ไปขึ้นเขาเลยนะครับเนี่ย โอ้ เดินดูเห็ดก่อนนะครับพาทุกคนเดินดูเห็ดก่อนโอ้ นี่ไง โอ้มีเยอะเหมือนกันนะทุกคน โอ้ยนี่มันไม่ใช่ นี่ครับโอ้ ไอ้เนี่ยดู ขาเบ้อเร่อเลยครับ ป๊าด โอ้โห น่าเก็บน่าเก็บน่าเก็บ <laughs> เดี๋ยวกลับมาเก็บครับ นี่ทุกคน เห็ดครับเห็ดโอ้ดอกที่สองละ ขาใหญ่ๆ เห็ดผึ่งนะครับเห็ดผึ่งเบิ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 ่ง โอ้ย ขาอบอวบอบอวบปาด ดอกที่สองเลยเด้บ่าเนี่ยยางหาครับยางหา มันก็ขึ้นแบบนี้แหละครับเห็ด จะกี่ใส่ภาษาอย่างเนาะบ่าเนี่ยเนาะ ตั้งภาษาไทยภาษาอีสานเลยแหละครับ ยางหาเห็ดเนาะพี่น้องเอ้ย เขาหาเห็ดแต่ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ก็จะหากันแล้วครับ เห็นพอได้ก็หาแต่เห็ดหาแต่เห็ดเนาะโอ้ มันออกมาท่านหลายครับ ฝนตกอาทิตย์ที่แล้วครับตก วันนี้มันก็เอาเอาสิครับมันผึ่งออกเนาะ ยางหาก่อนได้ครับเด้อ เอ้ย จากทงทางไหนกว้างมันกว้างครับจะไปทางไหนดีเนาะบัดที่เนี่ย <laughs> จากสิไปทางผีให้จะไปทางผี เนาะยางยางเบิ่งได้ด้านนี้ก่อนครับ โอ้ มีบ่เนาะ โอ้มีแต่ดอกมันเถาครับมันเถาแล้ว แมนบ่ โอ้บ่แมนแล้วเนี่ย หาก่อนครับ สอดสายสายตานะครับ เพื่อพอเฮ็ดเผิงยักษ์ ปื้ยเบิ่ง <laughs> ดอกไงบ่ ป๊าด โอ้ย มึง เฮ็ดเผิงยักษ์เฮ็ดเผิงยักษ์เอ้ย เออ ปื๊ด ป๊าดเบิ่ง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 โอ้ ใหญ่บ่ใหญ่บ่ โอ้ <laughs> เฮ็ดเผิงยักษ์ได้ครับเนี่ย ป๊าดกระดอกกระเดียใหญ่กระดอกกระเดียแท้ โอ้พอจะบลกก็ได้พอเบ้าแล้ว อ้าว <laughs> เอาก็ได้ครับ ใหญ่โพดเออ ตั้งได้บ่ละกล่องบัดที่เนี่ยโอ้ นะครับถง พอสิบ่เอาแล้ว ใหญ่เนาะ <laughs> เออ จะถงเบิ่ง ปาด ใหญ่บ่พี่น้อง อยู่พี่ก็มีกันนะครับเฮ็ดเพิงนี่เนาะอยู่นอร์เวย์เนาะมา ใส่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 ถุงโอ้ใส่ได้บ่ล่ะ ใหญ่โพดมืด <laughs> ปาดว่ะเต็มถุงอาญะพี่น้องใส่บ่ได้ <laughs> โอ้ ย่างหาเลาะเหรียญมวยไปนะครับนะ โอ้ ออกกำลังกายครับหาเห็ดไปนำ เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง จักแม่จักบอบ่หูกันนะครับเด้อกินได้บ่ได้บ่หูเด้อเนี่ย <laughs> มันมีแก้ไขกันอยู่ครับแต่ก็น่าจะแม่นอยู่ดอกกันเนี่ย คาดว่าน่าจะบ่ผิด ใหญ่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  <laughs> พามาย่างรอเล่นเนาะ เบิ่งเห็ดเว้ย เห็นเห็ดก็เก็บเห็ดครับ บื้อ อยู่ทางใดล่ะบาดนี้ มีบ่ฮะ ห่วยที่แรกก็ย่างมาเห็นอยู่เด้อ หายไปใส่วะนี่บ่แม่นนะครับ อันนี้เห็ดเฒ่า โอ้ ไปทางใดล่ะบาดนี้ ห่วย โอ้ พี่เด้พี่เด้ โอ้หาเห็ดหาเห็ดหาเห็ด ว้าสองดอกเลยพี่น้อง ครับเอ้ย อึ๊บโอ้ ปาด โอ้ อีกดอกหนึ่ง หาเห็ดอยู่นอร์เวย์เนาะ แม่นบ่ล่ะ ฮะ แม่นบ่ฮะ <laughs> บ่แม่นนะเก็บไปก่อนครับกินบ่ได้ครับว่ากันเนาะ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน โอ้ บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญเนาะ เห็นปัญหาก็อยากหากันแหละครับ หาเล่นๆม่วนๆไป เพิ่นให้มาเก็บมุตบาทได้ครับนี่ มันยังหาเห็ดเสย <laughs> มุตบาทบ่สนเลยครับ โอ้ โอ้บ่แม่นดอก บ่ฮู้ดอกครับแม่นบ่แม่น ก็เบิ่งโอ้โอ้โอ้พี่อีกอันหนึ่งแม่นบ่ฮะ เอ้ยเอ้ย ปาด บ่ต้องไปเยี่ยงคือเพิ่นเด้อ <laughs> พี่ครับ ว้า ขาใหญ่ๆดำๆบ่แม่นใหญ่ๆขาวๆเด้ขาใหญ่ๆดำๆครับ ไป หาไป ผมก็บ่แน่ใจกันนะครับว่าแม่นหรือบ่แม่นเด้อ ถ้าบ่แม่นก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อบ่ได้ฮู้ ผมก็บ่ใครได้มาพระใดนะโดนมาเทื่อหนึ่งครับผมก็หลงๆลืมๆกันแหละครับ พี่อิหยังนี่พี่เฒ่า โอ้ ผมเมื่อบานจักเทื่อย่างเลาะอยู่นี่แหละครับ <laughs> โอ้ โอ้ ไผล่ะ อยู่ทางไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ ปื้ย ปาด โอ้โอ้นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ปาดขา ขาใหญ่ๆปื้ย <laughs> พี่น้อง ปาดเห็ดผึ่งเด้อครับนี่ น่าสิคันผมได้คันว่าบ่ผิดนะเนาะ น่าสิแม่นอยู่ดอกครับ เปิดขาใหญ่ๆเลย อืม อ๋ออ๋อเก็บเห็ดครับเก็บเห็ด ยังเลาะไปเรื่อยเนาะ <laughs> โมหอดบ่ายนักเทื่อนะครับมามาแต่พูดเลยครับ สี่หาโมงเช้าไปละ <laughs> โมหอดใส่ ยางแวะเหรียญขึ้นบนน้ำบนดีไปเรื่อยเนาะครับเนาะ มันหยุดเนาะ ปาด โอ้ โอ้เอาบ่เนี่ย บ่ตู้มาได้วะเอาบ่ พี่น้อง <laughs> โอ้ ยหักโอ้ยหักไปที่นี่ โอ้โห เน่าครับเน่ามันเน่า เน่าใน เนาะ โอ้ ตาย ต้องไปหาไอ้ที่ทุ่มๆครับ ใหญ่ๆแบบนี้เน่า เรามีตัวเลือกหลายครับเราบ่ค่อยสนใจปานใดเนาะไอ้ที่ขีดหลายๆเราสนใจหลายงามๆครับ <laughs> แถวๆแถวๆเนี่ยบ่สนใจครับ <laughs> โอ้ อันนี้คือ คือขี้ลายแท้ขี้หายแท้ครับ <laughs> โอ้ เน่าบ่เนี่ยพี่น้อง เฮ้ย อืมกินได้บ่เนี่ย อืมได้อยู่วะ เก็บอยู่ผู้เดียวนี่แหละครับ มีไผมานำเนาะ นะเก็บเหรียญเก็บหัวไป ยิ้มบ่ได้ก็เอาทิมครับ <laughs> บ่ต้องไปซีเรียส คือ อืม อืม เอาไปหลายกับผมมีกัน เห็ดนะครับเนาะ ห่วย กับแม่นดิ โอ้ ขี่ยางเหยียบอีก ครับโอ้ กำลังตุ้มๆเลยตัวเนี่ย สองอัน สองดอกสองดอกสองดอก ดอกตุ้มนะ เฮ้ย ปาด สมันใหญ่แท้ อืม โอ้ โอ้พอแกล้งกันเหรอครับนี่ เก็บอีกบ่ครับนี่ <laughs> โอ้ ยางหายางเหรียญยางมวนไปนะครับนะ ไม่ได้อยู่ในป่าในดงเด้ออยู่ในเดิน เห็ดออกได้เดินนะครับกว้างๆนี่แหละ แนมหาเอา อ่า ผลไม้ก็ได้ไปหา มาแต่เห็ดนี่แหละ ของได้ราคาบ่ไปนะครับเนาะ มาหาเห็ดเถอะนะ <laughs> เห็นเห็นเป็นพากันหาเนาะอยู่ประเทศไทย อ๋อมาหาน้ำเพิ่นเนี้ย อยากอยากเบิ่งเนาะ โอ้ นี่ก็แมนเด้ ตูมตูม เอ้ย ดอกตูมตูมเลย ป๊าดโอ้ยขาใหญ่ๆพี่ เออ เห็ดเผิงเด้อเห็ดเผิง เอาไปหลายกันอยากจะของนะครับนะ ได้เห็ดเนาะ <laughs> แต่มันเห็นมันก็เสียดายเนาะครับเนาะกำลังขึ้นตุ้มๆนะครับ โอ้คลิปนี้ก็ สมปีนะครับเห็นเห็ดก็เก็บเห็ด พายางเลาะยางเล่นเว้าม่วนหัวไปครับ แม่นบ่ล่ะเหรอโอ้บ่แม่น โอ้ กลับละ สิกลับไปเด้อครับบัดนี้ เว้าหลายกะ ยาวนะครับนะ เพื่อได้ไปหาผลไม้ต่อครับ ไปแล้วเด้อครับเนี่ย สวัสดีกับพ่อแล้วมั้งเนี่ยครับเนี่ย เด็กเด็กแกล้งนะครับพ่อแกล้งแล้วไปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ไปแล้วเด้อครับเด้อสวัสดีครับ